อาบิ๊กอยู่ไหนอะอาบิ๊ก
ใครนะ
อาบิ๊กเออ
อาบิ๊กอยู่บนเวทีอะลูกอาบิ๊กร้องเพลงอยู่
ทำไมอาบิ๊กเราไม่เห็นตัวจริงเลย
สำหรับวงนี้ค่ะต้องบอกว่าเป็นวงบอยแบนด์ในตำนานนะคะก็คือ D2B ค่ะศิลปินก็คือจะมีตอนนั้นเนี่ยเอ่อเป็นแดนเป็นบิ๊กแล้วก็เป็นบีมกวีนะคะซึ่งถือได้ว่า D2B เป็นกลุ่มบอยแบนด์ไทยที่ได้รับความนิยมอย่างมากเลยค่ะจนได้รับฉายาว่าเป็นบอยแบนด์อันดับหนึ่งตลอดกาลเลยนะคะแต่ต้องบอกว่าวงนี้ค่ะคือมีข่าวร้ายเพราะว่าวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เนี่ยหนุ่มบิ๊กเองซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกวง D2B ค่ะมีการประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์แล้วตอนนั้นตกอยู่ในอาการโคม่านะคะทำให้วง D2B เนี่ยถูกยุบลงแล้วก็ต้องบอกว่าเหลือแค่แดนกับบีมเท่านั้นก็เลยแยกออกมาตั้งวงใหม่ค่ะในชื่อแดนบีมแล้วดู D2B เหมือนตอนนั้นเองเนี่ยก็คือสิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการเพราะว่าหลังจากที่หนุ่มบิ๊กเนี่ยโคม่าเสร็จปุ๊บแล้วก็มีการเสียชีวิตลงในวันที่ เก้า ธันวาคมในปีเดียวกันค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะจากกระแสเรียกร้องจากแฟนคลับเนี่ยแล้วก็มีความร่วมมือจากทางหลายฝ่ายค่ะทำให้เกิดคอนเสิร์ตเพื่อรำลึกถึง D2B แล้วก็จัดขึ้นมาตลอดทุกปีด้วยนะคะครั้งล่าสุดค่ะกลับมาอีกครั้งคืองานคอนเสิร์ตแดนบีมครบรอบ ยี่สิบสอง ปีใน D2B Eternity Concert นะคะ ยี่สิบสอง ปีนับตั้งแต่วันที่ฉันรักเธออ่ะเรียกได้ว่าเป็นคอนเสิร์ตที่หลายๆคนรอคอยค่ะโดยครั้งนี้เนี่ยมีการใช้เทคโนโลยีนะคะก็คือพาบิ๊กเนี่ยกลับมาอีกครั้งบนเวทีค่ะโอ้โหเรียกได้ว่าขนลุกกันทั้งฮอลเลยนะเพราะเหมือนจริงมากๆค่ะบิ๊กเนี่ยมีการมาร่วมร้องเพลงให้ครบทั้งสามคนก็คือ full วงเลยค่ะเต็มวงเลยก็คือเป็น D2B แบบครบวงอีกครั้งนึงนะคะงานนี้ทำให้แฟนคลับหลายคนค่ะถึงกับน้ำตาซึมเพราะว่าคิดถึงหนุ่มบิ๊กมากๆเลยนะคะต้องบอกว่าโอ้โหทั้งภาพทั้งเสียงเนี่ยเสมือนจริงมากๆเลยค่ะแล้วล่าสุดนะคะคุณผู้ชมค่ะต้องบอกเลยว่าเป็นช็อตที่บีบหัวใจเลยค่ะเพราะว่าทางด้านของบีมกวีเนี่ยได้ออกมาโพสต์เป็นคลิปของน้องพีถามหาอาบิ๊กอาบิ๊กอยู่ที่ไหนอ่ะเพราะว่าน้องเนี่ยจะเห็นบิ๊กจาก การที่อยู่บนเวทีก็คือเป็น เอ ไอ นะคะภาพเสมือนจริงน้องก็ตามหาว่าอาบิ๊กเนี่ยอยู่ไหนก่อนที่ตอบว่าอ๋ออาบิ๊กเนี่ยเขาไปอยู่ที่สวยๆแล้วลูกเขาไปอยู่ไกลๆแล้วนะนะคะไปชมคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ
อาบิ๊กอยู่ไหนอะอาบิ๊ก
ใครนะ
อาบิ๊กเออ
อาบิ๊กอยู่บนเวทีอะลูกอาบิ๊กร้องเพลงอยู่
ทำไมอาบิ๊กเราไม่เห็นตัวจริงเลย
อาบิ๊กอยู่ในเวที เดี๋ยวพรุ่งนี้อาบิ๊กมาตัวจริงเลยเป็นแบบของจริงเลยมีเสียงด้วยมีหน้าด้วย
รู้จักอาบิ๊กก็เปล่าอาบิ๊กหล่อๆเลยนะ
ถ้าไม่ได้ ถ้าคงมา
ไม่น่ากลัว
เนี่ยคุณผู้ชมคะคือน้องก็ถามด้วยความไม่รู้อะนะแน่นอนว่าทำเอาทางด้านของบีมกวีเองเนี่ยถึงกับถามว่าใครสอนเนี่ยลูกน้องพีได้ก็ได้ถามต่อนะคะว่าอาบิ๊กอยู่ไหนอะทำไมน้องพีไม่เคยเห็นอาบิ๊กเลยก็เรียกได้ว่าน้องก็สงสัยนะคะว่าทำไมอยู่บนเวทีมันมีแล้วอาบิ๊กจริงๆแล้วอยู่ไหนเล่นทำให้คนดูคลิปนี้ค่ะถึงกับน้ำตาคลอแล้วก็จุกไปตามๆกันเลยทีเดียวค่ะ